แม่คุณผู้ชมครับหลังจากไปตีมีดมาเริ่มหิวแล้วนะครับผมและวันนี้แน่นอนว่ามาถึงพะเยานะฮะต้องมาที่ร้านนี้เลยอันเจริญนะฮะร้านนี้เขาขายก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยมากๆเลยแต่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบไหนหน้าตาเป็นยังไงด้านในมีคำตอบฮะไปกันเลย เขาบอกว่าใครที่มาพะเยานะฮะก็ต้องมาทานร้านนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูด้านในว่าเป็นยังไง โอ้คนเยอะเหมือนกันนะฮะ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยลูกชิ้นหมูของเขาทำเองด้วยนะฮะเขาขึ้นชื่อมากเลย มาถึงแล้วนี่โหน้ำกำลังร้อนๆเลยนะฮะอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูป่ะครับ
นี่เนื้อครับที่เป็นโซนเนื้อ
เนื้อ โซนเนื้อและโซนหมูอยู่ไหนครับ
ต้นหมูจะโน้นครับ
โซนหมูอยู่นู้นอ๋อผิดโซน
ต้นโหน
หมูก่อนหมูก่อนเอายังอยู่นี่หมูยังอยู่นี่
เอา เส้น หมี่ ลูกชิ้นหมูครับกับเกาเหลาลูกชิ้นหมู เขาบอกว่าอร่อยมากเลยต้องสั่ง2ถ้วยเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะครับ มาแล้วครับคุณผู้ชม ขอบคุณครับอันนี้เป็น นี่ครับโอเคขอบคุณครับ มาแล้วคุณผู้ชมเขาบอกว่ามาที่ร้านอันเจริญเนี่ยทีเด็ดเขาอยู่ที่ นี่เลยลูกชิ้นฮะเขาบอกว่าลูกชิ้นของเขาเนี่ยทำเองแล้วก็อร่อยมากๆเลย อร่อยจริงๆ คุณผู้ชมบอกได้คำเดียวเลยครับว่าอร่อยมากๆนะฮะแต่ว่า อร่อยแบบนี้เนี่ยที่มาที่ไปของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องคุยกับเจ้าของร้านนิดนึงนะครับพี่จิ๊บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียนเชิญนิดนึงครับพี่จิ๊บครับแหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องบอกเลยนะฮะว่ามาพะเยามารับประทานก๋วยเตี๋ยวร้านอันเจริญเนี่ยไม่ผิดหวังจริงๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เปิดมานานหรือยังครับ
ตรงนี้นะคะที่เปิดมาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเปิดมาเป็นระยะเวลา12
ครับ
ปี
12 ปีแล้ว
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเราเปิดมา60เกือบ70 ปีแล้วค่ะ
เกือบ70 ปีแล้วฮะจะเห็นได้เลยนะฮะว่าโอ้โห
ค่ะ
ผู้ที่มาใช้บริการเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับผมทราบมาว่าที่นี่เนี่ยมีทีเด็ดอยู่ที่ลูกชิ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับผมทำเองเลยป่ะฮะ
ค่ะ ทำเองค่ะของเรามีโรงงานผลิตลูกชิ้นเองค่ะ
อ๋อเหรอครับทำลูกชิ้นมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเคล็ดลับความอร่อยของลูกชิ้นแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคืออะไรครับ
ค่ะลูกชิ้นเราคัดสรรวัตถุดิบนะคะวัตถุดิบที่ดีแล้วก็ลูกชิ้นของเราเนี่ยจะใช้เนื้อสดหมูสดที่ไม่ฟรีซนะคะไม่ผ่านน้ำแข็งไม่ผ่านการแช่
ครับ ครับ เอาเนื้อสดๆเลยจากโรงงานเลยนะครับผมถามนิดนึงนะฮะว่าเวลานักท่องเที่ยวเนี่ยที่ดูรายการแล้วอยากจะมารับประทานอาหารที่ร้านอันเจริญเนี่ย
ค่ะ สดๆเลยค่ะจากโรงงานใช่ค่ะ ค่ะ
เวลาเข้ามาพะเยาแล้วจะหาร้านเจอได้ยังไงครับมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับพี่จิ๊บ
มีค่ะ 054-410-966 ค่ะ
ครับผมก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนนะมีโอกาสที่มาจังหวัดพะเยาก็มารับประทานอาหารและทานก๋วยเตี๋ยวได้ที่ร้านอันเจริญนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่จิ๊บมากๆที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงต่อไปช่วงเที่ยวนี้มีสาระนะฮะหมอกจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบุคคลที่ทุ่มเทในการอนุรักษ์ป่าโดยใช้หลักพระพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นไปต่อกันเลยกับช่วงเที่ยวนี้มีสาระครับ คุณผู้ชมครับช่วงเที่ยวนี้มีสาระในวันนี้นะฮะหมอกจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับบุคคลที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการอนุรักษ์ป่าและที่สำคัญนะฮะมีการนำหลักพระพุทธศาสนามาช่วยในการอนุรักษ์ป่านะฮะวันนี้หมอกจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับพระครูมนัสทีพิทักษ์นมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
นมัสการครับผมต้องเรียนถามหลวงพ่อก่อนนะครับว่าจุดเริ่มต้นของการนำหลักพระพุทธศาสนามาอนุรักษ์ป่าเนี่ยมีจุดเริ่มต้นยังไงครับ
จุดเริ่มต้นก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพป่า
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนนี้อาตมาเห็นว่าสภาพป่านั้นอุดมสมบูรณ์แต่ระยะหลังมา ประมาณย้อนไปประมาณ20 กว่าปีเนี่ย
ครับ
ป่าไม้ได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ว่ามันจะหมดไป
ครับ
ก็เลยคิดว่าเรามีวิธีการแบบไหนที่ว่าจะช่วยกันยับยั้งการตัดไม้ทำลายป่า ก็เลยคิดว่านอกจากจะใช้วิธีกรรม วัฒนธรรมประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมพิธีกรรมทางศาสนาก็ช่วย
ครับ
ก็เลยคิดว่า มีการสืบชะตาแม่น้ำ
ครับ
และบวชป่าไม้ เข้ามาช่วยเพราะสภาพความแห้งแล้งเกิดขึ้นทำให้ปัญหาของสังคมนั้นติดตามมาเยอะ
ครับ
เลยคิดว่าพระสงฆ์เราควรจะมีการช่วยดับระงับสิ่งที่ว่ามันเดือดร้อน
ครับ
ที่เป็นภัยต่อมนุษย์
ครับ
ก็เลยคิดเอาหลักธรรมพุทธศาสนาก็ช่วย
ครับผมในอดีตคนในพื้นที่เขาทำอะไรฮะถึงต้องทำลายป่า
ในอดีตชาวบ้าน ความจริงชาวบ้านจริงๆทำไม่มากฮะ
ครับ
แต่ทีนี้ที่ว่าทำมากก็คือถูกสัมปทาน
อ๋อ
ถูกทางการทางรัฐ
ครับ
ให้สัมปทานป่า
ครับ
ให้ทางโรงเรื่อยทางสัมปทานป่านั้นถูกทำลายมากแต่ระดับชาวบ้านก็เพื่อบางทีก็
ครับผม
มีบ้างที่ไปขายให้กับนายทุนหรือว่านายทุนก็จ้างชาวบ้านมามีบ้าง
ครับผม ครับผมหลังจากที่ป่าโดนทำลายเนี่ยหลวงพ่อได้ให้ประชาชนในพื้นที่เข้ามาร่วมคัดค้านหรือว่ายังไงครับหลวงพ่อ
คือไม่ได้เชิงคัดค้านเนาะขอร้
ครับผม
องทางสัมปทานน่ะ บอกว่าขอให้หยุดการตัดไม้ทำลายป่าก่อนเพราะสภาพการเปลี่ยนแปลงของกระแสของแม่น้ำมันเหือดแห้ง
ครับ
ชาวบ้านที่ทำการเกษตรอยู่นั้นน่ะก็ถูกกระทบกระเทือนมากต้องอพยพแรงงานของตนเองเข้าอยู่กรุงเทพเพราะไม่สามารถที่จะทำการเกษตรให้ได้ผล
ครับ อืม ครับ
100% นะ
ครับผมหลวงพ่อใช้เวลานานไหมครับในการฟื้นพื้นที่ป่าให้กลับมาเหมือนเดิม
ตั้งแต่ปี 2521 อาตมา
ครับ
ก็เริ่มมาแต่ทีนี้มาเอาโทษแบบว่า ใช้รุนแรงหน่อยก็คือ
ครับ
ปี 29 ถึงไอ้ 32ฮะ
ครับ ก็คือใช้มาตรการรุนแรง
การรุนแรงเพราะความแห้งแล้ง
ครับ
มาก
ครับผม
เพราะชาวบ้านบางคนไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่รู้ไม่เข้าใจว่าสภาพการเปลี่ยนแปลงเพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงของป่าไม้ผืนป่า
ครับ
แต่ไปเข้าใจบอกว่าปลุกระดมกันมาว่า เป็นโทษนั้นบ้างโทษนี้บ้างว่าทำให้ฟ้าฝนแล้ง
ครับ ครับผม ปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านได้ให้ความร่วมมือกับหลวงพ่อดีมากน้อยขนาดไหนครับ
ให้ความร่วมมือมาก
ครับ ทราบมาว่าหลวงพ่อได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมครับ
เจริญพรนะ
เป็นรางวัลอะไรครับหลวงพ่อ
ลูกโลกสีเขียว
ครับตอนที่หลวงพ่อได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวเนี่ยตอนนั้นได้ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ที่สองฮะครั้งที่สองฮะเจริญพร
ครั้งที่สองได้ ประเภท
ประเภทไอ อนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อม
สุดท้ายนะอยากจะให้ผมพ่อฝากกับคุณผู้ชมที่ชมรายการเกี่ยวกับเรื่องราวของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
เอาเจริญพร ก็ขอฝากกับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหลายถ้าขณะใด ผืนป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ ขณะนั้นป่าไม้อุดมสมบูรณ์แล้วน้ำและทรัพยากรสิ่งแวดล้อมหลายๆที่ตามมาก็ยังอุดมสมบูรณ์ บอกว่าป่าหมดน้ำสักหยดจะไม่มีป่าเขียวขจีทุกชีวีจะสดใสเพราะฉะนั้นก็ขอฝากครับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหลายจงช่วยกันอนุรักษ์ผืนป่าเอาไว้เพื่อลูกเพื่อหลานและ สืบสาน ตามพระราชนิทานความคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านทรง อยากจะให้ประชาชน ช่วยกันรักษาป่าและผืนน้ำเอาไว้
แล้ววันนี้นะครับหมอก็ต้องขอขอบคุณพระครูมนัสทีพิทักษ์เป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับหลวงพ่อ
เอาเจริญพรนะ
แต่ว่าวันนี้นะเราโชคดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมที่จะได้เห็นพิธีการวันนี้เราจะมีพิธีการ
สืบชะตาแม่น้ำ
สืบชะตาแม่น้ำ
และบวชป่า
และบวชป่านะครับวันนี้เราจะได้เห็นพิธีการแบบเต็มๆเลยงั้นเริ่มเลยไหมครับหลวงพ่อ เริ่มเลยนะครับเชิญครับมา
ความสำคัญของพิธีสืบชะตาแม่น้ำและพิธีบวงสรวงป่านั้นนะคะ ก็คือก่อให้เกิดความร่วมมือ ความสามัคคี และช่วยเหลือเกื้อกูลกันภายในชุมชนค่ะ ทำให้เกิดความเลื่อมใสเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องรักษาแม่น้ำและป่า ที่สำคัญยังก่อให้เกิดความรัก หวงแหน และสำนึกในการดูแลรักษาแม่น้ำตลอดจนป่าไม้ให้คงอยู่คู่กับคนไทยอย่างยาวนานอีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริปท่องเที่ยวจังหวัดพะเยาแหมเชื่อได้เลยว่าคุณผู้ชมก็คงจะได้รับความสนุกสนานกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับวันนี้เนี่ยหมอกก็พาคุณผู้ชมไปดูสิ่งต่างๆที่จังหวัดพะเยาเขามีนะฮะเชื่อได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีโอกาสมาจังหวัดพะเยานะฮะไปตามแหล่งท่องเที่ยวที่หมอกบอกรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนครับผมสำหรับทริปนี้นะหมอกเดินทางทั้งหมดเป็นระยะทาง807 กิโลเมตรใช้น้ำมันไปแค่100 ลิตรเท่านั้นเองครับและตอนนี้ก็มาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์กันแล้วนะครับผมคำถามมีอยู่ว่าพระครูมนัสทีพิทักษ์นะครับได้รับรางวัลอยู่2อย่างอะไรบ้างใครที่ทราบคำตอบแล้วก็รีบส่งคำตอบเข้ามาได้เลยนะฮะเสื้อสวยๆแบบนี้รอคุณผู้ชมอยู่ส่วนเฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วพร้อมกับรายชื่อผู้โชคดีก็ขึ้นให้ตรงนี้แล้วนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากติดตามความเคลื่อนไหวของรายการเราผ่าน Facebook ก็สามารถแอดเข้ามาได้เลยนะฮะก็ขึ้นให้ตรงนี้แล้วเช่นกันในสัปดาห์หน้าหมอกจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้นต้องคอยติดตามชมสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ